สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่รักไก่ชนทุกท่านครับ ผมชอชัยนะไก่ชนครับ ก็ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ กดติดตามให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณจากใจจริง ๆ ครับ ขอประทานอภัยนะครับ พูด ก็วันนี้พามาดูไก่หนุ่มครับ ไก่หนุ่มตัวนี้ เป็นสายพ่อเขาเป็นสายไอเยียตีตานะครับ เยียตีตา ชื่อเขาเยียตีตานะครับ เพราะส่วนมากเขาชนอยู่3ไฟก็คู่ต่อสู้บอดทั้งสองตัวนะครับ นี่ลูกชายเขาครับ ลูกชายเขาจะมีมูเซอร์ดำหน่อยๆนะครับ แข้งขาครับ แข้งเล็ก เป็นไก่แข้งเล็ก แข้งนกครับ ผมว่าน่าจะไม่พลาด ไก่สายพันธุ์นี้ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ ก็อายุ สิ้นเดือนนี้ก็7 เดือนครับ ก็พอดีมีพรรคพวก โทรมาขอแบ่งปันนะครับ ไปปากเกร็ดมนบุรีก็ของเฮียสมชายนะครับเฮียก้องนะครับ ได้โทรมาขอแบ่งปันไป ก็ เอาไปลองดูนะครับ ผมไม่เคยเห็นสักแปะเลยนะครับ ไก่ตัวนี้ต้องออกตัวไว้ก่อน คือว่าผมไม่เคยเห็น ก็ ให้เพื่อนไปลองดู ทดลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ถ้า ก็คือว่า ถ้าเป็นยังไงก็ส่งข่าวด้วยนะครับ ราคาก็ขอค่าข้าวค่าน้ำกันนะครับ ไม่มีอะไรมากมายทำแบบบ้านๆทำแบบรากหญ้านะครับ ก็ ผมทำแบบบ้านๆครับ มีเพื่อนๆถามว่ามีไก่ไหม ก็ประมาณสิ้นเดือนตุลานะครับ ก็พอมีครับไก่รุ่นนี้เลยครับ ไก่รุ่นนี้จะมีอยู่ประมาณเกือบ10 ตัวนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ทำ10 ตัวเก่งแค่3 ตัว4 ตัวนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ ถ้าทำออกมาเก่งทุกตัวเนี่ยผมถือว่า <laughs> ผมก็ทำแบบบ้านๆทำแบบเรื่อยๆไปนะครับทำก็อาศัยเหล่าตัวเอง พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เผื่อเพื่อนๆสนใจ ไก่หนุ่มยังไงก็ ทักถามกันเข้ามานะครับ สุดท้ายก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ กำลังพัฒนาไก่อยู่ชื่นชอบไก่อยู่ก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ